Arzopa 144 Hz ลื่นไหล smooth
Portable Monitor ของ AOC ครับตัวนี้เป็นรุ่นราคาประหยัดแบรนด์ ViewSonic นะฮะเขาจะพิเศษตรงที่เขาจะเป็นทัชสกรีน
และสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาจอพกพาที่ไว้ต่อกับโน้ตบุ๊กเล่นเกมทำงานดูหนังบอกเลยว่าตอบโจทย์แน่นอนวันนี้เรามาทั้งหมด3รุ่นมาจาก3แบรนด์ดังด้วยกันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูนะว่าจะมีอะไรบ้างซึ่งรอบนี้เรารีวิวครบจบภายในคลิปเดียวเลยจะซื้อทีต้องซื้อให้ตรงสายนะครับยังไงไปดู งั้นไหนๆเจอผู้เชี่ยวชาญแล้วงั้นเดี๋ยวพี่แนะนำตัวนิดนึงครับ
ได้ครับผม สวัสดีครับผม ร้าน Opensource นะครับผม ชั้น 4 Fortune Town
ผมเห็นมาตั้งรออยู่แล้วมันชื่อเรียกว่าอะไรนะฮะ
Arzopa 144 Hz
เห็นอย่างนี้แล้วสเปคมันเป็นยังไงบ้างฮะ
คำแรกเลย 144 Hz ลื่นไหล
แน่นอน
Smooth IPS พี่กับผมสังเกตไหม เรายังมองจอได้ชัดอยู่
จริงใช่
นี่คือนี่
ข้างๆก็ยังได้อยู่เนาะ
ถูกต้อง HDR แสงแสงน้อยแสงมาก Full HD ความละเอียดสำหรับจอ 16 นิ้วพอแล้ว Lightweight พี่ลองจับดูสิ
อุ้ยเบามาก
เบาบางด้วย Type C ขึ้นภาพได้อีก HDMI Xbox Play คอมรุ่นเก่า
อันน่ะ
ใช้ได้หมดเลย
เหมาะกับใครมั่ง
แน่นอนครับ ทุกเพศทุกวัย
เหมาะมากสำหรับทุกเพศทุกวัยและรองรับทุกแพลตฟอร์มอีกด้วย
ถูกต้อง
ราคานิดหนึ่งนะ
ราคาได้เลยครับผม 4,590 บาท
อย่างนี้แปลว่าถ้ามีใครสนใจเนี่ยสามารถมาเจอมาซื้อมาถามพี่ได้ที่ไหนบ้างฮะ
ได้เลยครับผม Opensource นะครับยินดีต้อนรับนะครับผมชั้น 4 เดินเข้ามาเสร็จปุ๊บบอกพี่ผมดูรีวิว จอนี้มาจาก Fortune มาเลยครับยินดีให้บริการมาลองก่อนได้ก่อนตัดสินใจเนาะ
อย่างที่บอกไปนะครับเรามีทั้งหมด3รุ่น3แบรนด์เมื่อกี้นะครับไปแล้ว1รุ่นเรามาดูกันอีก2รุ่นนะครับที่ร้าน Intel นี่เลย พี่แนะนำตัวนิดนึงครับ
สวัสดีครับ ชื่อละเอียดนะฮะอยู่ที่ Shop Intel by Speed Computer นะฮะ
ผมเห็นแล้วตั้งอยู่2จอจอนี้เรียกว่าอะไรฮะ
ตัวนี้เป็น Portable Monitor ของ AOC ฮะแบรนด์ AOC ครับตัวนี้เป็นรุ่นราคาประหยัดขนาดหน้าจอเขาจะเป็นไซส์ขนาด 15.6 นะครับหน้าจอ IPS Full HD น้ำหนักอยู่ 0.7 ไม่ถึง 1 กิโล
โอ้ โหเบามาก
ใช่ฮะเหมาะกับพกพามากเลย
พี่ว่าเหมาะกับใครบ้างตัวนี้
คนที่อยากจะ save ค่าใช้จ่ายอะไรตัวนี้ก็จะเหมาะมากนะฮะแล้วก็ในตัวจอของเขาเองนะฮะก็จะมี Type C ให้2พอร์ตแล้วก็มี พอร์ต mini HDMI อีก1พอร์ต
โอ
ครับสำห้รับต่อกับอุปกรณ์ที่ไม่ใช่ Type C Thunderbolt
มาข้างๆเลยอันนี้เลยโอ้โหตั้งสวยเลย
อ๋อครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ทำเป็นจอ Portable Monitor นะครับเป็นแบรนด์
ครับ
ViewSonic นะฮะเขาจะพิเศษตรงที่เขาจะเป็นทัชสกรีนตัวนี้จะเป็นไซส์ 16 นิ้วฮะ IPS เหมือนกันแล้วก็เป็น Full HD นะฮะรับประกัน on site 3 ปีทั้ง2แบรนด์นะฮะ
โอ้โหฮะเพราะว่าดูอย่างนี้ผมดูรู้สึกความรู้สึกนะรู้สึกมันเหมือนชัดกว่ามันเพราะอะไรนะพี่
ครับ จอมันเป็นกระจกจอใสไว้สำหรับทัชสกรีนนะฮะแต่ความละเอียดเท่ากันฮะ
ถามเพิ่มนิดนึง
ได้ฮะ
ราคานี่เป็นยังไงบ้างฮะเพราะเห็นอุ้ยราคาถูกมากเลย2ตัวนี้
ถ้าเป็น2รุ่นนี้นะครับราคานี้ก็จะเป็นราคาโปรโมชั่นอยู่แล้วแต่ถ้าใครสนใจอะไรเงี้ยก็แวะมาคุยราคาหลังไมค์ที่ร้านได้
คือมีโปรโมชั่น
ใช่ฮะเดี๋ยวมีโปรให้
สำหรับใครที่สนใจหรือต้องการเนี่ยสามารถมาซื้อได้ที่ไหนบ้างครับ
ร้านเราจะอยู่ที่ศูนย์การค้า Fortune Town อยู่ที่ชั้น 4 ฮะ
และสุดท้ายนี้นะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการจอพกพาที่จะเพิ่มประสิทธิภาพไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรือความบันเทิงผมขอแนะนำให้คุณเลือกจากการใช้งานจริงของคุณนั่นเองครับและทุกคนสามารถเลือกยี่ห้อไม่ว่าจะเป็นตัว AOC หรือ ViewSonic ที่ Intel ชั้น 4 ได้เลยครับตัวยี่ห้อ Arzopa ที่ร้าน Opensource ชั้น 4 ที่ศูนย์การค้า Town ได้เลยนะครับ และถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้านล่างด้วยนะครับ ว่ารอบหน้าเราจะมีคอนเทนต์อะไรมาฝากพวกคุณอีก จะมารีวิวอะไรสินค้าจะเป็นอะไร ไว้เราติดตามกันได้คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ